สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ทรัพย์สินบ้านและที่ดินที่พัทยาเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว หกสิบเอ็ดจุดหก ตารางวานะครับ สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว ฟรีแอร์ สาม ตัวนะครับ ราคา สามล้านหนึ่งแสนบาท มีค่าส่วนกลางนะครับ ห้าพันสองร้อย บาทต่อปีนะครับ ในส่วนของค่าโอนก็เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ จากคนขาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จากผู้ซื้อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทรัพย์สินนี้อยู่ที่หนองไม้แก่นนะครับ เมืองพัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะครับ สถานที่ท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยว อาหารทะเล หาดทราย สายลมนะครับ หาดสวยๆ โอโซนดีๆนะครับ ไปสูดอากาศ ไปเล่นน้ำทะเลกันที่เมืองพัทยา บางละมุง ชลบุรีนะครับ ซื้อแล้วคุ้มครับ บ้านหลังนี้ หกสิบเอ็ดจุดหก ตารางวานะครับ ราคา สามล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ ผมได้ให้เบอร์ของคุณเอกนะครับ ซึ่งเป็นผู้ขายนะครับ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ของคุณเอกแล้วนะครับ ติดต่อพูดคุยโดยตรงสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ มาอยู่ที่พัทยานะครับท่านผู้ชม เป็นบริการของกลุ่ม Pattaya House for You นะครับ เป็นกลุ่มที่ดำเนินการทำธุรกิจด้านการซื้อขายบ้านนะครับ ที่ดินในเมืองพัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ ขอให้มีความสุขกับการซื้อบ้านที่สวยและคุ้มราคาถูก เพื่อที่จะมาอยู่เมืองท่องเที่ยวเมืองชายหาดเมืองทะเล ของเมืองพัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ ร้อยแปด Channel รับบริการโปรโมท การซื้อขายบ้าน ซื้อขายที่ดิน โปรโมทร้านค้า ร้านอาหาร บ้านเช่า ที่พักโรงแรม ทั่วประเทศ นำเสนอผ่าน YouTube Facebook ไลน์ ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า สาม ห้า ห้า สาม สอง ไลน์ ไอ ดี แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ ซี เอ็ม พบกันนะครับ